จบคนป่าเทยแฟร์ฝากเทยแฟร์ใส่ของก่อน
เทยแฟร์พวกแกเป็นไงบ้าง
คือว่าเทยแฟร์พวกแกเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวก็นึกพร้อมยังพร้อมยังเอาไปเลยค่ะเทยแฟร์พวกแกเป็นไงบ้างยังไงคะ
อุ้ยตายขอบพระคุณค่ะจำชื่อได้เลยก็เป็นงานที่เริ่มต้นมาจากความคิดถึง
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ใช่ไอ้แบบจริง ๆ แล้วคนคิดถึงอ่ะ ไม่ใช่ดิฉันด้วยนะ
ค่ะ
เป็นเจ้านายเป็นพี่ถา เรื่องเหมือนหลังๆแบบพี่ถาก็ได้เห็นคลิปที่แบบอยู่ในคลิปรายการก็กลับมาอะไรเงี้ยมาส่งต่อกันใหญ่เลยอะไรเงี้ยพี่ถาก็มาบอกเออเดี๋ยวคนก็ยังนึกถึงกันอยู่นะแล้วช่วงนี้มันเครียดใช่ไหมน้อง
อาใช่ค่ะ
แล้วจำหน่ายบัตร18นี้แล้วคาดหวังยังไง่ต้องหมดภายในกี่นาที
เหตุการณ์อะไรมัน ใช ก็เอาอย่างนี้ไม่ได้เท่าไหร่เราก็ยินดี แต่ก็อยากจะให้มากันเยอะๆ เพราะว่าทางสี่สาว ก็คิดถึงทุกๆคนใช่
มารวมตัวกัน
แล้วก็ที่มามันจัดงานวันมาฆบูชาไง ก็เลยอยากจะให้แบบได้มาแบบหน้างานแล้วก็วางแผนว่าเราจะมีการทำบุญ
ความพิเศษเกรดอะไรแบบ
เล็ก
คือมันธีมเกิดแก่เจ็บตายมันต้องใส่ชุดอะไรเลย
นี้ค่ะพี่ป๋อมแปม
ๆ ไม่คือเกียรติเรียนนั้นมาทอล์กโชว์อันนี้นี่คือแบบเป็นความคิดถึงเรื่อยๆ
เกรดพิเศษ
guest จะบอกว่าจำนวนเยอะมาก
อา
พูดไม่ได้
สักคนก็ไม่ได้เหรอคะ
มันไม่เซอร์ไพรส์เนาะ
แบบ
คนที่แบบพูดออกมาได้แบบเฮ้ยมานะเจอคนนี้แน่อะไรอย่างเงี้ย คนที่เราคิดถึงคนที่
เออบอกไม่ได้จริงๆอ่ะแต่ว่ามันเยอะมากอ่ะแล้วก็แบบ
มีเซอร์ไพรส์ไหมดีกว่าแขกที่แบบพูดชื่อแล้วว้าวอะไรอย่างเงี้ย
มี เซอร์ไพรส์แบบ จะเอาพูดได้แค่ว่ามันจะเซอร์ไพรส์ต่อเซอร์ไพรส์ต่อเซอร์ไพรส์อย่างนี้ไปเลยอ่ะน้อง
สี่สาวใครแบบว่าซุ่มเงียบซ้อมเยอะที่สุดคะ
ตอนนี้เงียบหมดเลย แต่ว่าไม่ได้เงียบซุ่มเงียบเงียบแบบเงียบไม่ตอบ
เออ อืม
โอ้ยจริงๆ รอบนี้คุณกัจจิว่า active มากเลยครับพี่
อืม บัตรตอนนี้เป็นไงบ้างคะขายไปเยอะได้
บัตรจะขายวันที่ 18ค่ะ
อืม
18 มกราคมขายวันอาทิตย์เนี้ย
ค่ะ อา
จะขายเป็นวันแรกที่ Ticketmaker
แล้วแต่ละคนเรื่องการซ้อม ตอนนี้แยกซ้อมก่อน
แยกซ้อมอย่างบางคนอย่างพี่กอบก็ขออนุญาตไปซ้อมในส่วนของร้องเพลง
มีแต่งเพลงใหม่ไหมฮะ
เออ
คือแต่ละคนเลยใช่
มันเป็นเพลง ไม่มันก็จะแบบ character หนึ่งของคอนเสิร์ตเทยแฟร์ของเทยแฟร์มันก็คือร้องเพลงแฟนอะไรเรื่องเธออะไรเงี้ยครั้งนี้ก็จะมีเพลงใหม่เดบิวต์
อืม
แล้วอย่าง costume แต่ละท่านดีกว่า
เยอะอ่ะแบบหนักอ่ะ
จัดเต็ม
เออคิดก็ไม่
ใครเต็มสุดดีกว่า
เต็มสุดหรอดิฉันว่า โดยปกติแล้วจะเป็นคุณกอฟ
อา
เออเขาจะเครื่องทรงเขาจะแบบว่าเครื่องหัวเครื่องคอเขาจะแบบเออค่อนข้างเยอะน้องเจนนี่ก็จะไม่ค่อยเยอะเพราะน้องเจนนี่เขาจะ
ซุ่มเงียบด้วยไหมคะ ขนมาหมด
ชอบให้เสื้อผ้าเขาน้อย
เอาแนวสวยๆ
อาให้ยายฝากหน่อย
เขาโชว์สวด
คอนมีวันไหนคะ
คอนมีวันที่3มีนาคมนะคะ3เดือน3ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา
สมมติว่าถ้าบัตรแบบขายดีเกินคาดจะเพิ่มรอบไหม
เดี๋ยวดูก่อนว่าแต่คิดว่า เอารอบเดียวให้มันแบบเต็มที่ก่อนแล้วเดี๋ยว
แต่แน่นอนว่าใครที่คิดถึงพวกเรารับรองว่า
ไม่เอาเรื่อง
ก็
หายคิดถึงแน่นอน
ต้องค่ะ
อ่ะรีวิวปีที่ผ่านมาหน่อยค่ะยายเป็นยังไงบ้าง
ปีที่แล้วหรอ
ใช่
ปีที่แล้วเป็นปีที่
ทำอะไรมาบ้าง
ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นปีที่เบา
อืม
เพราะว่าแบบเรียนก็คือจบแล้วแล้วก็เราก็มีรายการที่ไม่แบบก็ได้พักแล้วนะครับปรากฏเอ๊ะไม่เห็นได้หยุดเลย
ค่ะ อืม
ก็มีอื่นๆต่างๆนานาเข้ามาเรื่อยๆค่ะก็แต่
อา แต่ก็หาอะไรทำตลอด
ใช่ก็เป็นปีที่ได้ทำอย่างอื่นเยอะแยะอะไรเงี้ยได้แบบเรื่องธุรกิจ
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้กลับไปเรียนปริญญาโทใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็งานเบื้องหลังของที่
อืม
GMMTV ก็มีเรื่องให้รับผิดชอบเยอะขึ้น
ก็คือ เรียกว่ายายเบรกงานออกจากงานวงการแบบมาเยอะพอสมควรใช่ไหม
ใช่ก็ไม่ได้ตั้งใจเบรกหรอกค่ะเขาแค่ไม่ได้จ้างดิฉันเอง
อืม อันนี้เรื่องจริง
อะไรนะ
อันนี้เรื่องจริง
ไม่ใช่จากปีที่แล้วอะเหมือนเราก็พักๆมัน จากแบบคือพอมันมีอย่างนี้รายการ
เด็กรุ่นใหม่ด้วย
เอออย่างรายการเก่าๆที่มันพักไปใช่ไหมก็เลยถือว่าเออไหนแบบพอมันหยุดแล้วเราก็ขอเวลาก็จะได้พักสักแป๊บหนึ่งไปทำอย่างอื่นด้วยเป็นอย่างแม่
อืม แล้วตอนนี้ออกมาทำอะไรบ้างคะธุรกิจ
ตอนนี้ก็มีร้านเนี่ยเปิดร้านอยู่ที่หัวหินเป็นร้านเบเกอรี่ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นร้านที่ลงมือทำเองนะก็จะ
อา ค่ะ
ดูแลในส่วนอาหารนะเป็นขนมปังเป็นแซนด์วิชเป็นอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยก็ลงมือจากที่แบบเคยแค่ไปหุ้นเฉยๆแบบไปหุ้นไปดูแล
อืม อืม ค่ะ
จริงๆเหมือนหนูเคยฟังว่าพี่อยากไปอยู่หัวหินเลยตอนนั้นแล้วคิดจะไปอ่ยู่ตอนนี้ยังอยากไปอยู่ที่นั่นอีกไหม
ใช ตอนนี้ ก็เหมือนคิดว่าน่าจะได้กลับไปบ่อยขึ้นนะเพราะว่าอย่างตอนโควิดพี่หนีไปอยู่ตรงนู้นมาไงก็ว่าเป็นปีอย่างเงี้ย
อืม พอเรา อา เรียกว่าเป็นบั้นปลายชีวิตเลย
ก็เลย ก็คือเร็วๆนี้เลยเนาะ
พอทำธุรกิจเรามีปัญหาอะไรไหม
ตอนนี้อะครับก็
เจอปัญหาอะไรบ้างหรือยังคะ
พี่เป็นคนแบบไม่รู้ดิเราก็มันคนทำธุรกิจเล็กๆแต่แบบเราก็พูดตรงๆเราไม่ได้มีระบบอะไรที่มันแบบว่า
อืม ที่จะต้องเจอ
เอ อ
อืม
ก็รู้สึกว่าเป็นตัวนี้ก็คือต้องแก้ปัญหากันเป็นรายวัน
ร้านอยู่ที่ไหนฝากหน่อยค่ะยาย
ตอนนี้ร้านอยู่ที่หัวหิน
อืม
51ไปถึง51ชื่อร้าน Curve CURF เป็นร้านขนมปังและแซนด์วิชแล้วก็อย่างไทยแล้วก็เซลคลับเนี่ยก็เป็นร้านที่
คือทำเอง
ดูแลด้วยอยู่ใช่
อาอีกเรื่อง
สูตรเอง
เออขนมใช่
อา
เพื่อ
ครับ
อีกเรื่อง
สุขภาพ
ไม่สุขภาพเลย
นะ
เราเชื่อว่าการกินขนม
อะ ยายค่ะขอถาม feedback ดีว่าราวีหน่อยเป็นไงเออ
หรือว่าเราวี ก็ที่จริงๆแล้วเลยพี่แบบไปร่วมงานกับเขาหนึ่งฉากซึ่งรับบทเป็นภาพนิ่งด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบคือด้วยความที่รู้จักกับเติ้ล
อืม อืม ค่ะ
เติ้ลก็คือเราเห็น process การทำงานของเติ้ลมาเป็นเวลาแบบ
อืม
หลาย
ใช่ทุกเรื่องก็คือดังหมดเลย
สามปี ใช่แล้วไม่แล้วก็เรื่องนี้ก็เหมือนเขาก็เหมือนเราเห็นเติ้ลทุกครั้งเติ้ลก็จะทำงานกับเรื่องเนี้ยจะมีเรื่องหนัง
อา อืมแต่อันนี้แบบฉีกกว่าเรื่องอื่น
มันก็จะมีแบบเขาก็คงเล่าละมั้งว่าจะมีทั้งแบบว่า draft หนึ่งที่ต้องล้มใหม่สร้างใหม่ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆซึ่งก็รู้สึกว่าครั้งนี้มันเป็นงานปล่อยของแบบเป็นงานอัดอั้นนะเนาะ
อืม ค่ะ อืม
เออก็แล้วก็ใส่หมดเลยอ่ะเรารู้สึกว่าดูแล้วก็ไม่ยั้งซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วแบบอาจจะเอ้ยในช่วงแบบตอนมันต้องมาชนอวตารชนอะไรอย่างงี้ได้ไง
มันก็ อืมใช่แฟนคอหนังก็มาวิเคราะห์ว่าทุกเรื่องแบบว่าพี่เติ้ลทำดีมาแบบทำปังหมดเลยแต่ว่าเรื่องนี้ทำไมกระแสเงียบ
มันอาจจะเป็นเรื่องนี้ว่าก็อาจจะเพราะว่าภาพยนตร์ที่เข้าใกล้ๆกันมันอาจจะมีความ
พร้อมกัน อืม
ใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างแต่ว่าคือ พอปีใหม่คือเรียกว่าเรื่องนี้มันมีความปากต่อปากกันเยอะอะไรเงี้ยเพราะคนดูก็จะรู้สึกว่าชอบสนุกสนานชวนไปดูแล้วปีใหม่มันก็ค่อนข้างแบบเข้ากับความ
อืม ค่ะ อืม
สนุกสนานเอิกอาร์กอย่างนี้ใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่า
อืม
แบบจนถึงทุกวันนี้คนก็ยังพูดถึงอยู่คนก็ยังมีเข้าไปดูโปรโมชั่นแบบวันพุธอะไรเงี้ยคนก็ยังเข้าไปดูกันมากมายอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อา อืม อย่างพอกระแสมันเป็นแบบเนี้ยทีมงานนักแสดงเขาเครียดไหม
ไม่เครียดเลยนะพูดตรงๆก็เหมือนกับว่าอย่าง
เออ
อาจจะถ้าเจอบ่อยๆอย่างเจอเติ้ลเจอปิงปองอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็ยังมีสปิริตที่ดีเพราะว่านี่ว่าของสิ่งที่แบบเขา
ค่ะ อืม
เอางี้นี่ว่าสำหรับเติ้ลสำหรับปิงปองอะสิ่งที่เขาแคร์ก็แบบหรือว่าใส่ใจมากกว่าคือคนดูก็
ค่ะ อืม
happy หรือเปล่าอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่า
อืม
feedback ในส่วนว่าคนดูดูแล enjoy อะไรเงี้ยมันค่อนข้างท่วมท้น
อะอีกเรื่องสุดท้ายค่ะในฐานะที่ยายแบบว่าออกมาแบบพูดเรื่องแบบว่าสถานการณ์บ้านเมืองล่าสุดสถานการณ์บ้านเมืองก็คือแบบว่าเกี่ยวกับเทรนถล่มอะไรแบบเนี้ยติดกัน2วันยายมองมุมนี้ว่ายังไงบ้าง
ก็ เอาจริงความรู้เรื่องพวกนี้เราก็ไม่ได้เยอะนะแต่ว่าในฐานะประชาชนก็รู้สึกว่าถ้ามันเกิด
ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง กลับบ้านหัวหินเราต้องกลับพระราม2ไหมคะ
จึงก็เป็นก็เสียมันก็น่าเสียพูดตรงๆมันน่าเสียดายเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เรากลับไปหัวหินซึ่งถนนมันเสร็จไปค่อนข้างเยอะแล้วว่ามันรถมันไม่ได้ติดมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วอย่างงี้ใช่ปะ
ค่ะ อา
แล้วก็มันก็เป็นช่วงที่หัวหินมันเริ่มแบบกลับมาคึกคักใหม่อะไรเงี้ยช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสอย่างเงี้ยพอมันเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยมันก็กระทบ
ค่ะ
ทุก
ทุกส่วน
ส่วนอะไรเงี้ยแล้วก็คือก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้เกิดคนเดียวแล้ว
ค่ะ
เรา ทุกครั้งใช่ปะ
อืม
ทุกครั้งพอมันเกิดอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบ
อืม
ถอดบทเรียนจากอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่ามันถอดบทเรียนบ่อยจังเลยอ่ะมันถอดบทเรียนแล้วมันก็ต้องรู้สึกว่ามันก็ต้องการแก้ไขอะไรมันก็ต้องมีอย่างเป็นรูปธรรมอะไรเงี้ยแล้วคืออย่างว่าเราอย่างเมื่อเช้าเราอ่านข่าวใช่ไหม2 วันที่มันอ่านข่าวเรื่อง
ใช่ๆ เออ แก้ไข อืม อืม ให้ยุติการสร้าง
ทั้งเทรนทั้งรถไฟอะไรเงี้ยพูดตรงๆมันก็มีความ เราเองมันก็ห่อเหี่ยวอ่ะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่พอเห็นปุ๊บมันก็
อืม อืม
ใครเห็นใครอ่านใครได้รับข่าวมันก็เศร้าไปหมด
อาฝากถึงคนที่เกี่ยวข้องหน่อยค่ะแบบว่าให้ดูแลให้ห่วงความปลอดภัยของประชาชนมา
ก็รู้สึกว่า ก็ยังไงความปลอดภัยหรือคนในชีวิตและทรัพย์สิน และร่างกายของตนเองของประชาชนมันก็เป็นเรียกว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานแล้วเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องอุบัติเหตุเรื่องอะไรรวมไปถึงเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็ตามก็เรื่องนี้ก็สมควรที่จะ
อืม แก้ไขเร่งแก้ไข
ยกขึ้นมาเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานแล้วก็ต้องให้ความสำคัญยิ่งจะเลือกตั้งด้วยแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็ฝากเรื่องนี้ไว้สำหรับ
ฝากถึงนายกคนใหม่ใช่ไหมคะ
แล้วคนที่เขาจะไปบริหารอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเรื่องของสุขภาพความปลอดภัยของประชาชนชาวไทยก็เป็นเรื่องที่ ก็ต้องยกระดับให้เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ
โอเคขอบคุณค่
โอเคค่ะถ่าย
ขอบคุณค่ะ
ะ
ภาพนิ่งก่อนเดี๋ยวนางสาวไทยก็จะฝากงานอย่างเดียวแล้วก็เสร็จเลย
ขอบคุณ
ขออนุญาตนะคะ